แป้งเราก็ใช้แป้งอย่างดี
ค่ะ
เดี๋ยวพอบางทีแป้งอื่นไม่ได้
ยอดอ่อนๆเลยนะคะแม่
อันนี้คัดมาแล้วล้างมาแล้วใช่ไหมครับ
อืม
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ล้างสองครั้ง
ค่ะ
ต้องทำความสะอาดอย่างดีถึงมันจะอยู่ในน้ำสะอาดก็จริงแต่เราก็ต้อง
ค่ะ
มาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะแม่ ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่เขาเรียกว่าคลองถมท่าเรือเนาะแม่เนาะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแม่จะมาขายเนี่ยทุกวันจันทร์ ส่วนวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นใครแม่
สาวค่ะ
เป็นลูกสาวก็จะเป็นแบบสไตล์แบบร้านร้านเหมือนแม่ใช่ไหม
มันสไตล์ก็คือขายกุ้งทอดปลาทอดผักเป็ดทอด
อ๋อเขาจะมีแบบกุ้งทอดด้วยนั้นคือวันพฤหัสนะลูกสาวนะคุณผู้ชม ส่วนตอนนี้เนี่ยผักเป็ดแม่เนี่ยเขาก็จะมาแค่วันจันทร์ บางวันก็ไม่ค่อยได้มาใช่ไหมพี่ แต่บางช่วงนี้แม่มาตลอดไหม
มาตลอดแล้วค่ะ
อ่ามาตลอดนะคุณผู้ชม แต่ว่าต้องเดินหาใช่ไหมแม่ไม่ได้มีที่ประจำ
จำ คือเราไม่ได้รับประจำเพราะว่าค่าที่มันแพงคืออย่างป้าเจ๊เขาจัดลงคือเจอแน่นอนสองล็อกนี้คือจะอยู่ตรงไหน
อ๋อ จ้ะจ้ะ จ้ะ อ๋อ
ได้เจอแน่นอน
โอเค ได้เจอแน่นอนนะคุณผู้ชมนี่
จ้ะ คือไม่ประจำแต่มาแน่นอน
ไปแล้วน่ากินมาก เขาเรียกว่าผักเป็ดนะคุณผู้ชม อืม อืม ผักเป็ดทอดนะคะ สาเหตุที่ใช้หม้อก็คือ เพราะว่ามันจะเป็นตัวพิมพ์พอดีนะคุณผู้ชม มันจะเป็นตัวแบบบล็อกพอดี
เปลี่ยนแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้น
อ่า มันจะเป็นตัวบล็อกพอดีก็เลยแบบว่าใช้หม้อ ถ้าใช้เป็นกระทะเนี่ยไม่ได้ มันจะบานเนาะแม่เนาะ
อันนี้คือเป็นแม่พิมพ์
อ่า มันจะเป็นแม่พิมพ์นะคุณผู้ชมใช่
นี่หม้อคือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วก็จะเป็นอย่างนี้หม้อไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้
อ่า ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าต้องเข้าใจด้วยบางครั้งอ่ะ
ค่ะ
มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้
แต่ใช้เป็นหม้อข้าวเนี่ยคือมันมันจะเป็นบล็อกพอดีนะคุณผู้ชมเนี่ยมันจะสวยพอดีเลยนะเนี่ย มันจะเป็นบล็อกพอดีเลยนะคะนี่
ไปดู
เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย อันเนี้ยยี่สิบบาทเนี่ย ก็สามารถส่วนมากเขาไปกินกับอะไรแม่ น้ำพริกกะปิอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อส่วนมากไปกินกับน้ำพริกกะปินะคุณผู้ชม อ่ามันเป็นของแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคุณผู้ชมหาทานยากนะจริงๆไม่ค่อยมีคนทำแล้วนะ จังหวัดอื่นมีไหมแม่ผักเป็ดอะ
ไม่มีค่ะ มีใน
ก็ส่วนมากจะมีแค
ส่วนมากใน่ภาคแถวแถวสระบุรีลพ
สระบุรีลพบุรี
สระบุรีอยุธยา
ค่ะ อ๋อ
จากไปขายที่อื่นก็คนก็ออกนอกพื้นที่ก็ไม่รู้จัก
ก็ไม่รู้จักอีก อ๋อ คุณผู้ชมส่วนมากคนที่เนี่ยเขาจะรู้ว่าผักเป็ดอะคือจะเป็นแบบนี้อ่า
ขายในพื้นที่ จ้ะ ถ้าคนกรุงเทพที่เขากลับมากลับจากกรุงเทพมาเที่ยวบ้านเขาก็จะรู้ว่ากินผักเป็ด
ค่ะ อ๋อ
มันคือต้านได้คือแค่ต้านต้านโรค
จ้ะต้านโรคนะแม่นะ
จ้ะ ไปเปิดดูใน Google ได้ก็มันเป็นผักที่ต้านสารพิษ
ค่ะ อ่า
แค่ต้าน มันจะมีบอกสรรพคุณ
อืม เป็นผักที่มีประโยชน์มากเลยนะคุณผู้ชม
มีประโยชน์ค่ะ
น้ำมันนี่แม่ใช้น้ำมันใหม่ทุกวันนะคุณผู้ชม
ใหม่นะคะ ไม่มีไม่มีค้างนะคะเพียงแต่ว่าหม้ออะมันอาจจะไม่นี่หน่อย
ค่ะ นี่ เดี๋ยวเขาจะเป็นยอดๆแบบนี้ มันก็ต้องใช้แบบยอดๆใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
เนาะ โอเค ก็จะฟูๆแบบนี้นะคะ นี่
เป็นผักปลอดสารพิษโดยตรงเลยค่ะ ขึ้นแบบธรรมชาติไม่มีปลูกปลูกไม่ได้
เป็นผักธรรมชาติ แม่อันนี้นอกจากเอาไปทอดแล้ว กินดิบได้ไหม กินต้มได้ไหมแม่เคยไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เนาะ
มันเหมือนผัก ผักปังหรือผักลื่น ถ้าเราไป
อ๋อ
ทานไม่ได้
ไม่ได้คุณผู้ชม
มันจะ ติดกัน
อืม
นึกภาพออกไหมคะ ขณะที่มันยังไม่สุกแล้วเราผัดมันจะเป็นผักแบบเนี้ย เส้นแบบเนี้ยค่ะแต่ทานไม่ได้เนี่ย
อ๋อ
คือ
มันจะคล้ายๆผักปังใช่ไหมแม่ มันจะเป็นออกเมือกๆแบบนั้นอ๋อ
ใช่ลื่นๆค่ะใช่ค่ะ ถ้าเกิดเราไปผัดแล้วมันจะติดเหมือนผักปังลื่นๆไม่นิยมในการ
อืม ไม่นิยมในการต้มหรือว่ากินดิบ
ไม่นิ ค่ะ จ้ะ
แก้มส้มตำอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะแม่
ไม่มีค่ะไม่มี
เออไม่มีมีส่วนมากจะไปทอดในนะคุณผู้ชมเออ
ขายมายี่สิบจ้ะขายมายี่สิบปีไม่มีค่ะ
อ๋อค่ะแม่
ทดสอบแล้วค่ะไม่ได้ค่ะ
อืมไม่ได้เลยนะคะ
ทอดอย่างเดียว
ก็รสชาติเนี่ย หนูคิดว่ามันน่าจะออกแบบเหมือนสาหร่ายทอดนะ หนูกินไป มันเหมือนคล้ายๆสาหร่ายทอดอร่อยนะคุณผู้ชม
ก็มี มีการปรุงหน่อยใช้แป้งอย่างอื่น
มองมองมอง
อ๋อ
หน่อยค่ะแป้งต้องจะเป็นแป้งของครัว
ค่ะ
หนูค่ะหนู
วังทิพย์
อืม
ปรุงรสอ่า
กรอบกรอบ มันเหมือนสาหร่ายทอดนะหนูว่าอร่อย กินกับส้มตำก็อร่อย
คล้ายๆ
กินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อย
จ้ะ ส่วนมากเขาจะไป กินกับส้มตำ
เออ
จ้ะคนกรุงเทพส่วนมากเขามาซื้อ
อร่อย อร่อย
สองถุง
ทีเขาก็จะไปทานส้มตำแวะทาน
อืม
หรือเป็นน้ำยำก็ได้เหมือนคล้ายๆกับ
อืม
ผักหวานน่ะ
เออ
ยำผักหวานค่ะใช่ไหมนึกภาพออกไหมคะ
เออเออเอออ๋อ เอาไปยำก็ได้นะคุณผู้ชมลองดู
คือว่าเราก็หมายถึงว่าใส่จานปุ๊บแล้วก็น้ำยำอ่ะ
น้ำราด อืมกรุบกรุบ
น้ำราดค่ะแล้วก็ตักทานได้ไม่จำเป็นต้องน้ำพริกกะปิ จ้ะ
อ๋อ อันนี้ก็ใช้เวลาทอดประมาณสักสองนาทีก็จะกรอบแล้วนะคุณผู้ชมก็ชุบแป้งนะคะ ใส่แป้งผสมแล้วก็ทอด
กินดิบก็อร่อยนะกินอย่างเงี้ยทอดกินกับข้าว
เหรอแม่กินดิบอ่ะ
เหรอ
พริกป่นก็ได้
อืม
เพราะมันทอดใส่แป้งแล้วไงใส่พริกป่นกินก็ได้
อืม นี่อันนี้ได้แล้วคุณผู้ชม นี่ไง นี่ สวยงาม อืม เป็นผักหาทานยากเด้อ
ให้มาลง ติ๊กต็อก เจ้าอ้อยบ้าง
นี่จะทอดแบบนี้ค่ะ นี่
ต้องใช้ไฟแรงหน่อยค่ะ
อืมต้องทอดไฟแรงนะแม่
ใช่ค่ะ ถ้าไฟไม่แรงไม่ได้ค่ะ มันจะบังกระตัดไม่ได้
อืม แม่แม่ชื่ออะไรนะคะ ชื่อเล่น
ชื่อยายเปียกก็ได้เรียกง่ายๆยายเปียกเขาจะรู้จักกันทั้ง
อ๋อโอเค ยายเปียก คนที่นี่เขาจะเรียกว่ายายเปียกนะคุณผู้ชม
ตำบลนะคะรู้จักกัน
ก็ตาขอฝากร้านแม่เปียกไว้ด้วยนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะอ่าคลองถมท่าเรือนะคะ
ยายเปียกก็ได้
ทุกวันจันทร์นะแม่จะมาส่วนพฤหัสก็จะเป็นลูกสาวนะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยเนาะแม่ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะ
เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์อยู่วัดตะตือ
อ่าเสาร์ที่อยู่วัดสตือที่นี่ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะแม่
ตั้งแต่ บ่ายสองโมงยันสองทุ่มค่ะ
โอ้อยู่สองทุ่มไม่หรออ๋อบ่ายสองโมงยังถึงสองทุ่มเลยนะคุณผู้ชม ก็เดินหาแม่หน่อยเนาะอืมแม่ไม่ได้อยู่มีที่ประจำนะคะ ลองเดินดูนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ
โอ้หมดแล้วเหรอ?